สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะไปยังผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะลูกหลานคนละน้องเด็กใต้นะคะและวันนี้ค่ะน้องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะเด็กใต้คนจังหวัดละนองนะคะก็จะมาประชาสัมพันธ์งานบุญศาสตร์เดือนสิบนะคะของชมรมชาวใต้พฤกษาสามค่ะพี่น้องจ้านะคะซึ่งตอนนี้โอ้โหงานยิ่งใหญ่มากทุกแห่งทุกที่เขาจัดหมดพฤกษาสามก็จัดทุกปีเหมือนกันโอ้โหแล้วเราก็ไปร่วมงานกันทุกปีเลยนะคะอ่าเดี๋ยวจะให้ทุกทุกฐานนะคะได้อ่าแนะนำตัวเองนะคะอ่าเริ่มจากท่านแรกค่ะ
อ่าผมเป็นรตพ้นครับ
ค่ะ
เป็นรตอยู่หมู่บ้านปรึกษาสามเลยครับ
ค่ะ
ครับก็ยินดีที่วันนี้ได้มารวมงาน
ค่ะ
กับชมรมชาวใต้ปรึกษาสามนะครับ
ค่ะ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 
ก็ครับครับก็ให้ได้ให้ประธานครับ
แล้วอ่า ค่ะแล้วแล้วตำตำแหน่งอะไรคะเอ่ออ่าตำแหน่งอะไร
ไปเป็นประธานที่ปรึกษาครับ
ค่ะนะคะก็เดี๋ยวให้ท่านประธานนะคะได้พูดคุยนะคะ เกี่ยวกับงานศาสตร์เดือนสิบนะคะซึ่งจะจัดตั้งแต่วันที่เท่าไรถึงเท่าไรก็ให้ท่านพูดกันเลยนะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้ค่ะให้ท่านแนะนำตัวค่ะชื่อผี
พี่ที่พี่ก้อยที่ตาภาหมูซิกนะคะ
ค่ะ
ประธานชมรมชาวใต้หมู่บ้านพฤกษาสาม
ค่ะ
นะคะก็ข้อเชิญชวนนะคะ ทุกทุกท่านเข้ามาเที่ยวในวันที่ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ถึงวันที่หนึ่งค่ะนะคะ
อื ม
แล้วก็รายละเอียดทั้งหมดนะคะก็จะให้น้องเข้า
ค่ะ นี่ได้ได้ได้พูดถึงว่า
น้องพี่รบเป็นผู้ตึงว่าวันไหนวันที่ยี่สิบเจ็ดมีอะไรอะไรถึงวันที่หนึ่งนะคะก็ขอให้น้องร่มเป็นคนแรก
แล้วก็ ในในในงานมีอะไรบ้างประมาณนี้นะคะเดี๋ยวรายละเอียดของงานนะคะเดี๋ยวมาพบกับท่านอาท่านก็เป็นประธานนะคะพี่ก้อยเป็นประธานเนาะ
ใช่ค่ะใช่
นะคะแล้วก็ท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อผีอะไรคะ
ค่ะชื่อผีพิรมผู้ประเสริฐนะคะ
ชื่อเล่นชื่อผี
ชื่อเล่นชื่อพิรมค่ะ
พี่ร่มค่ะพี่ร่มพูดถึงรายละเอียดของงานได้เลยค่ะ
ค่ะเป็นคณะกรรมการของชมรมชาวใต้ปรึกษาซ้ำนะคะ ค่ะจะมีจัดขึ้นในวันที่หนึ่งกันยายนไอวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะ อ่างานของคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจะมีอ่าอาซีแบนนะคะ อ่าวันที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นลูกไม้ชาโดแบนนะคะวันที่ยี่สิบเก้าวงกันละปันห้านะคะ วันที่สามสิบวงอัคนีนะคะรำวงย้อนยุคนะคะ
ค่ะ
วันที่หนึ่งวีนั่งวีรานอยลูกถุงบันเทิงนะคะ ค่ะข้อเชิญชวนนะคะทุกๆฐานนะคะไปรวมทำบุญงานศาสตร์เดือนสิบของชมรมชาวใต้ปรึกษาซ้ำนะคะ มารวมทำบุญด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ขอให้สนุกรวมกันค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันน้องดีเจต้นน้ำจะไปถ่ายทอดภาพบรรยากาศในงานนะคะมาให้ พี่น้องที่ติดตามรับชมที่ช่องของเรานะคะได้ชมกันด้วยนะคะก็ฝากพีๆนะคะค่ะไปติดตามที่ช่องของเราด้วยนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะโอโลเร็วหลาโอเคค่ะพี่พลพี่พลบอกมันโอโรยตายวะโอเคโอเคค่ะขอบคุณพีๆทุกท่านนะคะ ติดตามช่องกันด้วยนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะไปกดกันนะโอเคค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าหนูดีเจต้นน้ำจะพาไปชมอะไรที่ไหนยังไง <laughs> นะคะก็ติดตามกันได้นะคะที่ช่องของเรานะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะฝากติดตามด้วยนะคะพี่น้องเลยเจอกันนะคะเด้งทางขึ้นค่ะเจอกันกดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะ